ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เหรียญนารายณ์แปลงรูป อาจารย์เทพ สาริกบุตร อาจารย์เทพสาริกบุตร ถือกำเนิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง เมื่อแรกเกิด ท่านเป็นผู้มีลักษณะพิเศษกว่าคนทั่วไป เพราะปรากฏรกซึ่งมีลักษณะคล้ายกับ หมวกครอบศีรษะของท่านออกมาด้วย เป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ท่านอาจารย์เทพเป็นคนมีวิริยะอุตสาหะจริงๆ ใช้เวลาทุกขนาดค้นคว้าหาความรู้ทางด้านนี้มาตลอด ส่วนทางไสยเวทนั้น มีคุณพ่อของท่านเป็นผู้สั่งสอนให้ นอกจากนี้ ท่านอาจารย์เทพยังเคยแลกเปลี่ยนวิชากับหลวงปู่รอด ยอดปรมาจารย์แห่งวัดวังน้ำวน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาครด้วย ความชำนาญทางด้านโหราศาสตร์และไสยเวททำให้อาจารย์เทพสาริกบุตรได้รับอัญเชิญเป็นเจ้าพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลครั้งสำคัญสำคัญของประเทศไทยอยู่เสมอ ท่านได้ลงแผ่นทองกำหนดฤกษ์ยามให้และเป็นเจ้าพิธีควบคุมโดยตัวท่านเอง เหรียญหน้าพรหมหรือเหรียญนารายณ์แปลงรูป เป็นวิชาหนึ่งที่ท่านอาจารย์เทพสาริกบุตรศึกษาจนสำเร็จ มีพุทธคุณสูงมาก เป็นเมตตามหานิยมสูง จะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ให้เป็นที่นิยมชมชอบ แปรเปลี่ยนพลิกผันสรรพเรื่องราวสรรพสิ่งไปในทางที่ดีขึ้น ทั้งชีวิต อาชีพการงาน และสิ่งอวมงคลทั้งหลาย จนให้กลายกลับเป็นดีเสมอ สมกับคำว่านารายณ์แปลงรูป เหรียญนารายณ์แปลงรูป อาจารย์เทพสาริกบุตร ฆราวาสผู้สืบทอดตำนานการสร้างพระกิ่งสายวสุทัศน์ จากสมเด็จพระสังฆราช แพร และเจ้าคุณศรีสน นอกจากนี้ท่านยังได้ศึกษาเพิ่มเติมจากคณาจารย์อีกหลายองค์ เช่น หลวงปู่บุญ หลวงปู่เพิ่ม วัดกลางบางแก้ว หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ ยังสนิทกับหลวงพ่อทองอยู่ วัดใหม่หนองพระองค์ ญาติทางฝ่ายมารดาของท่าน หลวงพ่ออั้นวัดพญาตและหลวงพ่อเทียมวัดกษัตตา ศิษย์ร่วมสำนักวัดประดู่โรงธรรม คุ้นเคยกับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี หลายครั้งที่หลวงปู่โต๊ะมาทำผงที่บ้านท่าน นอกจากนี้ท่านยังเป็นผู้วางฤกษ์ในการสร้างวัตถุมงคลที่สำคัญหลายพิธี เช่น พิธีจักรพรรดิปีหนึ่งห้า พิธีชินบัญชรวัดละหารไร่ปีหนึ่งแปด กิ่งสุตาธิการี วัดใหม่หนองพระองค์ ปีสองหก วิชานารายณ์แปลงรูปเป็นวิชาหนึ่งที่อาจารย์เทพทำสำเร็จและมีประสบการณ์มากมาย เหรียญนารายณ์แปลงรูปจัดสร้างช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบหก มีทั้งเนื้อเงินและเนื้อทองแดง สร้างไว้จำนวนน้อยมาก สร้างโดยกันสี่เนื้อคือ หนึ่ง เนื้อทองคำสร้างแปดเหรียญ สอง เนื้อเงินสร้างห้าสิบเหรียญ สาม เนื้อนวโลหะสร้างหนึ่งร้อยเหรียญ สี่ เนื้อทองแดงหรือฉนวนสร้างแปดร้อยเหรียญ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่